ให้ความจริงแล้วนะคะราคาบ้าน ขึ้นกันจนชำนาญแล้วเนาะ ไม่เสียวใช่ไหม
Sakta så det inte får färg på.
ฮะ
Sakta så det inte droppar.
ใช่ น้องไอ้คลอดพอทอก บัลเนี่ย ว่าขั้นละเด็บัลเนี่ย บัล บัลทอกบัล โครงสร้างหลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะออกเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ จะมุง ชุดนี้เสร็จแล้ว ช่างเชื่อมช่างออกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีช่างมุง หลังคามาค่ะคนละชุด